กฎหมายที่เกี่ยวกับการทำสื่อโฆษณาที่ใช้ในการโปรโมทสินค้าและบริการต่างๆครับ ประเด็นแรกก็คือการใช้ภาพนิ่ง ประเด็นที่สองคือการใช้ภาพเคลื่อนไหว ประเด็นที่สามก็คือว่าการใช้สื่อที่มีอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้มีอิทธิพลนะครับ ทั้งในจากสื่อออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับ หรือเอาไอดอลมาโฆษณาอย่างเงี้ยครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาเกินจริงครับผม รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากประเด็นแรกเลยนะครับ คือเรื่องของการใช้ภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย หรือว่าจะเป็นภาพวาด แต่ถ้าเป็นของผู้อื่นแล้วสิ่งที่ต้องระวังก็คืออะไรครับ คือเรื่องลิขสิทธิ์ครับผม นะฮะ การนำภาพของผู้อื่นนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ยินยอมให้เราใช้เนี่ยนะครับ ถือเป็นการนำงานศิลปกรรม ซึ่งได้รับความคุ้มครองลิขสิทธิ์มาใช้ ถ้าเราไม่ได้ขออนุญาตเขานะครับ จะเป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ต้องระวังครับ แล้วประเด็นก็คือว่าเราไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวด้วยครับ แต่เป็นการใช้ในทางการค้าเพื่อการแสวงหากำไร มันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ปกติแล้วนะครับ การละเมิดลิขสิทธิ์ก็คือการทำซ้ำดัดแปลงหรือเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ปกติจะมีโทษปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท ประเด็นก็คืออย่างที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็คือว่าหากทำเพื่อการค้าคือนำมาโฆษณาเนี่ยครับ นำภาพของคนอื่นมาโฆษณาเนี่ยครับ โทษเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือมีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปีเลยนะครับ แล้วก็ปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง แปดแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับผม ประเด็นก็คือว่าแม้ว่าเจ้าของภาพถ่ายเขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์ภาพของเขาก็ตามนะครับ แต่ตามหลักกฎหมายลิขสิทธิ์แล้วนะครับ ก็คือว่าคุ้มครองทันทีแม้จะไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเราไปนำภาพถ่ายหรือภาพวาดของคนอื่นเข้ามานะครับ โดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แค่นี้ก็เป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์แล้วครับผม ประเด็นต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของเครื่องหมายการค้าครับ การนำสื่อโฆษณาที่มีเครื่องหมายการค้าของผู้อื่นรวมอยู่ด้วยนะครับ มาโฆษณาสินค้าของตัวเอง หมายความว่าสินค้าเนี่ยไม่ใช่ของเจ้าของเครื่องหมายการค้านะครับ แต่เราไปเอาเครื่องหมายการค้าเข้ามานะฮะ แปะไว้ ที่สินค้าเรานะครับ ถึงแม้เครื่องหมายการค้าของเขาจะไม่ได้จดทะเบียนก็ตามนะครับ แต่กรณีนี้ถึงแม้จะไม่ได้ผิดพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า แต่ก็ผิดประมวลกฎหมายอาญาแล้วนะครับ ว่าด้วยการลวงขายครับผม ซึ่งการลวงขายนี้นะครับ มีความเสี่ยงทางกฎหมายนะครับ ที่ต้องโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทครับ หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับผม ประเด็นที่สองครับ เรื่องภาพเคลื่อนไหวครับ คือการนำคลิปหรือภาพเคลื่อนไหวของผู้อื่นมาใช้โฆษณาสินค้าของตัวเอง โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของ คือปกติเนี่ยครับคลิปหรือภาพเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับจะเป็นงานลิขสิทธิ์ประเภทงานภาพยนตร์ครับ จึงได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์ หากเราไปนำภาพนะครับที่เป็นภาพเคลื่อนไหวของผู้อื่นมาใช้นะครับเพื่อการแสวงหากำไรก็เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันครับ แม้ว่าเจ้าของภาพเคลื่อนไหวหรือคลิปนั้นนะครับเขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้ก็ตามนะครับ แต่ก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือว่าลิขสิทธิ์คุ้มครองทันที แม้ว่าจะยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์ ถ้าเราไปเอาคลิปของชาวบ้านเขามาโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เราก็ผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันครับ หากคลิปของเรานะครับถ่ายติดภาพของคนอื่นนะครับผมซึ่งสามารถระบุตัวบุคคลนั้นได้ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ ถ้าภาพนั้นเป็นข้อมูลที่เมื่อนำมารวมกันแล้ว สามารถระบุอัตลักษณ์ของบุคคลในภาพนั้นได้ แล้วเราดันมาใช้หาประโยชน์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการค้าธุรกิจก็ตามนะครับ เรามีความเสี่ยงที่จะเข้าข่ายนะครับ ความผิดในเรื่องของการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลได้ด้วยนะครับผม